เจ้าเฮ็ดจังไดว่าซั่นโอ้ข้อยก็ใส่ธรรมดานี่แหละ
กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุภูสุคนนะครับพ่อผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดเหตุใจนะครับ มาในช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ หลังจากสีเขาสีน้ำเลี้ยวแล้วครับ สำหรับพันธุ์ข้าวปูนะครับพ่อแม่พี่น้องรอก่อนนะครับเมื่อนี้ครับ มารับกำจัดหนอนให้คุณแม่เวิร์นนะครับนี่ครับ คุณแม่เวิร์นก็ใช้บริการโดนประจำนะครับนี่ครับ <coughs> สำหรับคุณแม่เวิร์นนะครับลองทดลองนะครับครั้งแรกนะครับนี่ครับใส่ปุ๋ยกิฟฟารีนนะครับ ในการปลูก ข้าวโพดนะครับ ในช่วงที่ปุ๋ยแพงนะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยนะครับนี่ครับ แปลงบักข้าวโพดแม่เวิร์นนี่ ยังงามเลยนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวดอนโดนนะจอดไว้ไกลอยู่ครับ เพราะว่ามันไม่มีหม่องจอดนะครับขี่ฝุ่นไงงอ พามาเบิ้ง มักสลีของแม่เวิร์นนะครับ หรือว่าข้าวโพดข้าวโพดหวานไปครับ อยู่จังหวัดหนองคายเฮานี่ครับ
บอกบอกบอกพันแรกบอกมันเลยพันแรก
เมล็ดพันธุ์อย่างแม่
ที เอส สิบสอง
ที เอส สิบสอง นะครับ ที เอส สิบสอง นะครับ
แม่แม่ใช้ปุ๋ยอะไร
ข้าวโพดหวาน อืม คุณแม่เวิร์นใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนนะครับ ฉีดพ่นทางใบนะครับมาเบิ่งครับ ผู้ใดว่าบ่งาม เอาปากกาอันใหญ่ๆนะครับ มาวงนะครับ เบิ่งนะครับ ตาสวรรค์ให้นะครับ นี่ครับ โอ้โห เบ้าซื่อๆนะครับ ต้น เบ้าแล้วก็โทษนะครับใหญ่ก็นิ้วโปรตีนนะครับ ต้นนะครับ เบิ้งนี่ครับ นี่ ผู้ใดว่าบ่งาม หรือว่าประพานเอาปากกามาวงครับ
ไหมเลยนะครับ
ตอนนี้กำลังถอดหมอยเอ้ยถอดไหมมันครับ <laughs> ว้ายลงไปผมก็ได้เนาะแนวคนอีสานเขาก็ห้องว่าหมอยเด้อนี่เด้อนี่นี่ครับหมอยหมักซาลีนะครับ หรือว่าไหมข้าวโพดนะครับ
นี่อยู่สวนข้าวโพดแม่เวิร์นนะคะ
นี่ครับ เบิ้งนะครับ ของแม่เวิร์นนะครับ นี่คือข้าวโพดหวานพันธุ์ยังกับแม่
ที เอส สิบสองค่ะ
ที เอส สิบสอง นะครับ นี่ครับ นี่ครับข้าวโพดปีนี้ราคาดีหลายนะครับ กิโลละสิบบาทนะครับ แพงกว่าข้าวหลายนะครับ เขาผมเพชรสิบสองสิบสามไรยังไม่แพงเท่าข้าวโพดนะครับนี่ครับ
บอกเพิ่นมาใส่รถอะปุ๋ยตัวลีนเฮาหั่นนะ
แม่นครับนี่ของ
บ่มีปุ๋ยน้อยบ่มีเม็ดฟักน้อยเลย
ครับนี่ครับแม่เวิร์นนี่ครับ ทดลองใส่ปุ๋ยกิฟฟารีนนี่ครับ นี่ นี่คนที่ใช้จริงครับนี่ คือแม่เวิร์นครับ ทดลอง เป็นคนทดลองคนแรกเลยครับ ที่ใส่กับผักสาลี ในเทศบาลตำบลมันเดือเพราะว่าแม่บอกว่าจัดให้แม่เลยว่าสั่นนี่ครับ
เพราะว่าคุณแม่อยากลดต้นทุนด้วย
อืมแม่เราอยากลดต้นทุนเบิ้งนะครับ
แพงมากเลยนะคะ
บ่งามตรงไหนครับเอาปากกามาวงรถให้พูนะ ต้นใหญ่อีหลีครับพูนะ นี่ต้นใหญ่ๆพี่น้องพูนะ
บอกเพิ่นเลยว่าผมมาเห็นตั้งแต่น้อยๆตั้งแต่เราเริ่มปลูก
อืม อืมอันนี้เริ่มตั้งแต่น้อยๆครับนี่ครับ นี่ ตั้งแต่แม่ ปลูกคุณนะครับนี่
พูดไปก่อนนะเอาปุ๋ยก่อน
ตาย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 สุดยอดพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากลดต้นทุนก็ยังไม่เวิร์นนะครับ หันมาใส่นะครับ ปุ๋ยทางใบนะครับเขาต้องปรับวิธีการใส่แล้วนะครับ ปุ๋ยทางดินมันแพงเขาก็กลับปรับมาใส่นะครับ ปุ๋ยทางใบนะครับ ของ กิฟฟารีนนะครับ นี่ครับ
แม่เวิร์นสิใส่ปุ๋ยรอบเดียวคือใส่รอบกบ
อืม นี่ครับแม่เวิร์นนะครับ
สิใส่รอบเดียวหลังจากนั้นมาก็ใส่ของปุ๋ยของกิฟฟารีนเลย
แต่สะอ่อนให้นะครับ ต้นสะอาดหลายนะครับพูดนะ แทบสิบ่มีหดบงสิเจาะนะครับ <laughs> สุดยอดอีหลีนะครับพูดนะ
บ่อยมีเลยล่ะอาทิตย์ละครั้ง
อืมนี่ครับ ผู้ใดอยากรู้เรื่องบักสาลีนี่ครับแม่เวิร์นทำประจำแล้วก็ทำหลายรอบพร้อมครับ เฮ็ดแต่บักสาลีอย่างเดียวครับ แต่ข้าวโพดหวานอย่างเดียวมาแม่
แม่นค่ะ
นี่ครับ นี่จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ
มันกำลังเอามา เดี๋ยวกำลังไปเอาปุ๋ยไม้ดีกว่าว่า
บัดนี้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งปุ๋ยก่อนครับ อย่าพากันลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนี่ครับ บางเทื่อก็มีสาระ บางเทื่อก็ไร้สาระนะครับเมื่อนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ที่สีซอยลดต้นทุนนะครับ ในสวนข้าวโพดนะครับ
นะคะ
นี่ครับนี
คุณแม่ช่วยถือ
่
อันนี้เป็นสารจับใบนะคะ
นี่สารจับใบนะครับ ตัวนี้ครับขาดบ่ได้นางเอกในการพ่นตลอดนะครับ คือเกตกรีนนะครับ ขาดบ่ได้เลยนะครับ ตัวนี้สีน้ำพาสารทุกตัวนะครับบ่ว่าจะเป็น โบโรแคลนะครับ
นี่นะคะ
นี่ครับแคลเซียมโบรอนนะครับ
ตัวนี้แคลเซียมโบรอนนะ
ตัวนี้ฉีดได้ตลอด นะครับ ทุกอายุนะครับของพืชนะครับ ตัวนี้เฮ็ดให้พืชแข็งแรงนะครับแคลเซียมโบรอนนะครับ
ช่วยพืชแข็งแรง ฉีดทุกรอบที่ฉีดก็ช่วยป้องกัน
อืม
เชื้อราได้ด้วยนะคะ
อืม นี่ครับ และอีกอันนึง อีกตัวนึงครับ
อันนี้เป็นปุ๋ยนะคะ
นี่ครับ อันนี้โกแม็กนะครับ
เกตโกแม็กนะคะ
สูตรยี่สิบยี่สิบยี่สิบนะครับ สูตรเสมอนะครับ นี่ครับ นี่ครับแม่เวิร์นใส่
บำรุงทุกส่วนของอ่าพืชนะคะ
นี่ครับนี่
ตัวนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ จับต้องได้นะคะใครสนใจก็
อืม
สอบถามได้นะคะ
ติดต่อ ติดต่อที่ไหนคะ
ติดต่อสอบถามได้
ติดต่อที่เอ่อ ที่นี่ครับช่อง YouTube แล้วก็
เฟซบุ๊ก
Facebook นะครับ ช่อง YouTube ก็แรปเปอร์การเกษตรนะครับสำหรับ Facebook ก็นกแก้วสีจำปา แล้วก็แฮกกี้สีจำปานะครับ สามารถทักแชทสอบถามได้เลยนะครับ อีกหนึ่งสูตรครับ
อีกหนึ่งสูตรนะคะ อันนี้จะช่วยเพิ่มแป้งนะคะ เพิ่มน้ำหนัก เพิ่มสีนะคะ เพิ่มผลผลิตด้วยนะคะ ของพืชนะคะ
นี่นะครับ สูตรหกยี่สิบสามสิบนะครับ ตัวนี้นะครับ
อันนี้นะคะ
สำหรับยุคที่ปุ๋ยแพงนะครับลุกยุคลุงนะครับ
คุณแม่ใช้จริงนะคะ
นี่ครับ คุณแม่เวิร์นใช้จริงนะครับ
ต้องขอบคุณแม่เวิร์นด้วยนะคะ จ้างโดรนด้วยนะคะ
ครับ
และก็ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พูดถึงไม่เสียงมัน
ถ้าใหญ่
ยังทำงานอยู่นะคะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ
ว่าจะไป
ฉีดพ่นข้าวโพดใหญ่นะคะ แปลงนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ
ได้ ให้อายดัง
โอ้โห เสียงเพลง แปลงนี้ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว เฮ้ย ใกล้จะได้เก็บฝักแล้ว บักสลีจ้า บักข้าวโพดหวานจ้า
สวัสดีตอนแรงๆนะครับ พี่น้องปิดงานยามแมลงนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับ มานี่ก็มาปิดท้ายด้วย คุ้มหญ้าคาหญ้านะครับ คุ้มหญ้านะครับนะครับ อันนี้กับบรรยากาศริมโขงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นกแดงกำลังล่างถังนะครับ กลับบ้านได้นะครับ พอได้ค่า เนื้อกินแรงครับ พี่น้องนี่ยังมากมายนะครับ เชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินมื้อในจอยนะครับ มืดแล้วเขามาให้บินเขาก็บ่บินนะครับ เขาก็ล่างถัง มาบ้านนะครับ อือหือสีสันสวยงามมาก
เป็นร้านตื้นเลย
บินจนร้านไห้นะครับร้านบ้านพีกระสือนะครับ <laughs> ร้านสาวบ้านพีกระสือไห้เลยครับ นี่ครับ มองออกลอกนะครับ ปิดงานของ พี อาร์ นะครับ
พรุ่งนี้เจอกันที่แปลงนี้
มือนะครับ เจอกันแปลงนี้นะครับ พี่น้องนี่
ตอนเช้านะคะ
นี่ครับ แปลงนี้คือ สีด เอ่อขานอนนะครับหมักสาลีหวานนะครับนี่ครับ บรรยากาศก็คือเก่านะครับมืดๆค่ำๆเมื่อนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ถ้าเขาปลูกนะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้งาน กำลังยุ่งทุกอย่างนะครับทั้งน้าปัง ทั้ง โอ้หลายสิ่งหลายอย่างครับ แต่ว่าก็จะพยายาม คัดเข่าแล้วก็ส่งให้พี่น้องโดยเร็วที่สุดนะครับผม เมื่อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
ต้นทุนมันหน่อยนะพี่น้องมันก็เลยต้องหามรุ่งหามค่ำเนี่ย
อืม อืม ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ